รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
มึงรู้ไหมเขาชื่ออะไร ชื่ออะไรอะไรลองไงลองไง
พี่ปานธนาอัมพร
พี่ปานธนะพรผมจะพาพี่นี่ฮันนีมูนในเรือล่องเรือทักทายไปทางโน้น
Follow me ตามหมอมีมา ว้ายว้าย
เอ้า ไม่รอผมแล้วอันนี้นะพี่หากินยากมากหนึ่งปีถึงจะได้กินครั้งหนึ่ง
กูเลวละ โหอันนี้แหละที่กูจะไม่กิน
อย่างไม่หมด
เคยได้ทิปมากที่สุดในชีวิต
น่าจะเกือบล้านเลยนะพี่
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X The Origin Clinic
วันนี้ลำสึกดีใจพี่ท่านผู้ใหญ่เข้ามาฟังลำร้านเราเป็นร้านประจำแสกแดกตับเชิญมาได้กินเอามากินกันเด้อมันนั่นนั่นนั่นศิลปินคนดังมากมายศิลปินคนดังมากมายเลยทั้งหญิงชายมากินมาชมคนนั้นไม่ดูมีอารมณ์คนนั้นเขามีอารมณ์หน้าคุณคุณมึงพูดเป็นไงมึงรู้ไหมเขาชื่ออะไร ชื่ออะไรอะไรลองไงลองไง
พี่ปานธนาอัมพร
พี่ปานธนพรสวัสดีครับได้มาที่นี่พี่ปานธนพรเขาร้องเพลงอะไรปานธนพรร้องเพลงอะไร
หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวสาวปาน
หนุ่มบ้า เดี๋ยวนะทำไมพี่ปานเป็นอย่างนี้วะ แมนบอกใช่ไหมพี่ แมนพี่ปานธนพรวะครับ ใช่อ่ะ ยินดีต้อนรับพี่ปานธนพรปรบมือนะครับทุกคนครับเจนนิเฟอร์คิมพี่คิมครับพี่คิมเบอร์รี่ครับผม
สวัสดีค่ะ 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 เราได้ยินกิตติศัพท์ของคุณมานานแล้วนะ
เรื่องอะไรครับ
คุณอี๊ดโปงลางครัวสะแตกแดกตับเนี่ยโหเหมือนฉันพูดคำหยาบอยู่เลยอะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นแสดงตับไหมกินกินเข้าไปยัดเข้าไป
พอมาถึงนึกในใจว่ามันคงจะเป็นร้านห้องแอร์
มันมีห้องแอร์นะแต่ที่มามันไม่ไปทางโน้น
มีคนบอกว่าห้องแอร์กันเนี่ยก็ร้อนพอๆกัน
<laughs> ขอบคุณครับ
แต่ว่าพอมาจริงๆแล้วอะพอมันนั่งตรงนี้แล้วอะมันเย็นเพราะอะไรนี่
บรรยากาศนี้ผมก็ทำไว้ให้ลูกชายนี่เนี่ยอันนี้เรือไวกิ้งแล้วก็พวกนี้ทำของเล่นให้ลูกชายเขาโตขึ้นเขาจะได้เล่นเลยไม่ต้องมาทำใหม่
เหรอ ฮะ <laughs>
ลูกชายสองขวบครึ่งแล้วตอนนี้
โอ้ยหาว่าวเนาะสู
เอ้าคือบอกได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือบอกอีสานได้นี่
แม่เป็นคนลาว
โอ
แม่เป็นคนมหาสารคามแต่ว่าพี่อ่ะเป็นคนที่พูดประโยคยาวๆไม่ค่อยได้
้ ครับ อ่า
พ่อเป็นจีนแต่ว่าฟังรู้เรื่องหมดเลย
ไหนๆสุดยอดนักร้องมาที่นี่แล้วขอสักก่อนเอินแค้นขึ้น ไม่เคยพิจารณแบบนี้นะครับ หมอลำไฟยิ่งหมอลำไฟไส้ โอ้ย
อะไรยังไง
ลำลำพี่
โอ้มันมันมันล่ำจังไดล่ะ
เอาแบบไทยๆเลยลำเลยก่อนมา
ฮะ ก้อนมันคืออะไรก้อน
อ๋อ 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 แล้วมามือนี้กินกับปากอยากอยู่กับคิมได้มาซิม กินกับปากอยากอยู่กับคิมฮอลิเดย์ เพิ่นโซเซยางเข้ามาจากทางหน้าร้าน
โซเซเลย
มาเมื่อนี้สิพากินอาหารอีสานเด้อ แต่มาเมื่อนี้บ่ธรรมดาบ่คือคนทั่วไป
อ่า
ต้อนรับอย่างดีสิป้าไปล่องเรือพาไปฮันนีมูน มาวันนี้ไม่เหมือนคนอื่นต้อนรับไม่เหมือนคนอื่น
อ่า อ่า
เราต้องไม่เหมือนคนอื่น
อ่า
ไป
ไป
ไปคุยกันไม่เคยมีใครได้มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยว
ยังไง
ผมจะพาพี่นี่
ไปไหนอะ
ฮันนีมูนในเรือล่องเรือทักทายไปทางโน้นข้ามเข้าออกคลองออกเจ้าพระยาไป ตากล้องไว้ข้างล่างเลยตากล้องเข้าบนเรือเลยครั้งแรกของตากล้องครั้งแรกของพี่ครั้งแรกของผมด้วย
โอ้ยสิจมน้ำวะล่ะ
บ่จมบ่จมบ่จมน้ำถึงนี่เอง
ฮะ
น้ำทีนี้
คอขาน้ำมาจริงจริงเหรอ
จาก ทีมงานมันบอกนะผมไม่ได้คิดนะอย่างเงี้ย
ไม่เอา ค่อยตากล้องลงไปดิก็ไม่เคยลงแล้วใครจะพาย
เออผมพายผมพาย
อ่าได้อยู่
อ่าโอเค
ได้อยู่ ได้อยู่
นั่งลงพี่
แล้วนั่งตรงไหน
นี่เลยพี่
ตรงนี้เลยเหรอ
ครับหันหน้าไปโน่นครับไป
อ่ะพอเรามีตามหมอมีมา ว้ายว้ายเออเดี๋ยว
เอา ไม่รอผมแล้ว
เร็วแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย ให้ผมด้วยสิ
มาเอากูกลับไปด้วย แล้วฉันจะกลับยังไง
ไม่พายเขาอยู่นี่พี่ ไม่รอผมอ่ะ
กูเกลียดการไม่นัดไม่ไม่แนะจริงๆเลยยังไงก่อน
อ้าว จะกลับยังไง
ฮะ
ตายแล้ว
ยังไงอ่ะแล้วเราจะกลับกันยังไงครับ
ตากล้องพายมาเลยตากล้อง
จากระยะตรงนี้ถึงตรงนั้นแล้วก็จะกลับมาอีกเนี่ย มันมาแบบพุบพับพุบพับเลยนะ
ปิงอะนะ
ใช่
มันยังไม่ได้บอกว่ายายโจ้ต้องไปรับพี่ยังไม่พูดเลย
แต่สายตามบ่งบอกไง
พี่พี่ผมโยนไม้ไผ่ไปให้ พายไปนะ หลบนะ
ลำบากช่างกล้องกูเองช่วยไม่ได้แล้ว
โอ้โอ้เร็วเด็ดเด็ดดีดีดีถือดีดี
เป็นไงอะ
เออ
ตากล้อง อ้าวตากล้องกู
เป็นห่วงแม่ กล้อง โอเค
โอเค
สุดยอด
ทุรักทุเล
เป็นไงพิธีกรคนนี้เขาได้ทุก
ภารกิจเพื่อชาติ
เขาได้ทุกสถานการณ์ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยมันเป็นบรรยากาศแบบ แบบบ้านๆ
เพราะว่าอาหารที่นี่ก็เป็นอาหารแบบบ้านๆถ้าใครอยากคิดถึงอีสานมาที่นี่ได้ว่าคนภาคอื่นที่เขาเห็นแล้วเขาอยากลองเขาก็มาอย่างเงี้ยครับ
ทำไมร้านนี้ถึงดังเกิดจากอะไรก่อน
เมื่อก่อนผมเป็นยูทูบเบอร์ผมก็จะไปรีวิวร้านเล็กๆตามข้างทางตามอะไรเงี้ยฮะคนที่เราไปรีวิวให้เขาเขาโทรกลับมาว่าโอ้พี่ขอบคุณมากหนูมีเงินส่งให้พ่อให้แม่ใช้นี่เราก็รู้สึกว่าดีใจอย่างเงี้ยฮะ
อืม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 
พอโควิดมาน้องๆในวงก็บอกว่าทำไมเราไม่เปิดร้านเองในเมื่อเราไปรีวิวให้พี่ๆเขาแล้วก็เลยคิดเป็นไอเดียขึ้นว่าเราอยากจะเปิดร้านด้วยแล้วก็ให้น้องๆที่ในวงโบราณเนี่ยได้มีงานด้วยครับพี่ก็เริ่มเปิดจากที่บ้านก่อนที่บ้านก็ขายแบบออนไลน์เลย
ขายอะไรบ้าง
ส้มตำปีกไก่ทอดอาหารพื้นๆนี่แหละครับสี่ห้าอย่างพอรู้สึกว่ากระแสตอบรับดีเราก็เลยมาหาที่ทำเลทำก็เลยมาดูได้ที่นี่พอทำไปทำมาสักพักมีพี่ๆน้องๆมาชิมศิลปินดารามาชิมก็เริ่มทำ
เออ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 
YouTube ทำ YouTube ทำ YouTube มันก็ดังขึ้นดังขึ้นแบบมีคนอยากรู้จักมีคนตามมากินมาทานนะครับ
ตะกี้พูดถึงว่าเราอะขายส้มตำออนไลน์แล้วก็ขายดีมาก
ครับ ครับ
ไหนสอนที่มันทำยังไงมันถึงจะขายดีมากเนี่ยทำยังไง
อ่า
ตำยังไงมันต่างกับคนอื่นยังไงเนี่ย
ส้มตำเนี่ยเด็ดๆเลยก็คือต้องน้ำปลาร้าพี่
แล้วน้ำปลาร้าที่นี่ทำเอง
มีแบบสูตรทำเองด้วยอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นแบบนง
โหน่งๆคือไม่ต้มไม่อะไรเลยดิบ
ๆก็ต้มแต่เอาตัวตัวออกอ่าไม่ได้ปรุงมากมายใช่กลิ่นคนละอย่างเลย
ๆอันนี้จะไม่ปรุงมาคือแบบ มาแบบ original เลยคือ
ใช่ครับ
ได้ไงเราเริ่มต้นจาก อะไรเนี่ย
ผงนัว
ดูใส่ดิ
ผงนัวไม่เยอะไม่เยอะ
แล้วไงต่ออันนี้ใส่ใช่ไหม
ใส่ปลาร้าเลยครับปลาร้าน้ำปลานิดหน่อย
ปลาร้าสักช้อนหนึ่งเนาะ
ส้มตำเนี่ยต้องทำไม่เกินสามนาทีถ้ามีเครื่องครบนะ
ไหนเนี่ย
เวลาเราดูคนเพื่อนเราเนี่ยมีแฟนไม่มีแฟนเราดูการตำส้มตำได้นะ
ยังไง
คือเพื่อนเราถ้าไม่ถ้าไม่มีแฟนเนี่ยเขาจะตำอย่างนี้เขาจะตำอย่างนี้ มีถ้ากรรมขนาดนี้โอ้โหเนี่ยผมว่าเหมาทั้งอำเภอแล้วถ้ากรรมขนาดนี้
อ่ะเสร็จแล้ว นี่เรามาชิมกันนะคะ
นี่ อันนี้นะพี่หากินยากมากหนึ่งปีถึงจะได้กินครั้งหนึ่ง
โหอันนี้แหละที่กูจะไม่กิน
อย่างไม่หมด
สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m u X ชูชาบู นี่เรามาชิมกันนะคะ
นี่
น้ำปลาร้าเขาไม่เหม็นเลยหอมที่อร่อยนี่ไม่ใช่อะไรนะรสล้วนๆก็ปกติแล้วคือเป่าแคนประจำวงโปงลางเหรอ
ครับผมก็เล่นเล่นดนตรีด้วยครับ
ก็
อ๋อ
เอาทำไมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย
ไม่ให้แต่งอะไรอ่ะ
เปลี่ยนชุดเป็นคนพนักงานพนักงานดินี่ก็จะเป็นคู่ขาทำ YouTube ก็ต้องต้องมีคนเล่นคนอะไรด้วย
เก่งนะคือคนที่จะมาเล่นกับคนที่เป็นระดับอี๊ดโปงลางนี่มันต้องแข็งแรงมากอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่มันเมาอะไรขนาดนั้น
มึง เดี๋ยว เราไม่น่าทักมันนะให้มันเล่นอยู่งั้นนะ เดี๋ยว signature ก่อนถ้าบ้านผมก็ต้องประเภทเนื้อก่อนเอาเอาไอ้
อ่า
น้ำยาเปิดต่อมนี่เวลาเราไปกินเนื้อแบบฝรั่งก็จะไปเขาจะไปเปิดต่อมด้วยไวน์ใช่ไหมไวน์อะไรพวกนี้เราจะมีเราจะกินแบบนั้นมันก็ต้องมีของเรา
อ่าใช่ อะไรคืออะไรคืออะไรคือสิ่งที่เปิดต่อม
ใครมาทุกคนต้องขอเออนะเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวก่อนนะมึงสีกูกูว่าดีไหม
เราจะทานอาหารอีสานนะครับจะให้อร่อยนะครับโชน ลูกค้าเนี่ยผมไม่ชิมทำไมเนี่ยเขาไม่ให้ชิม
ห้องห้องกูเสียมันเสียจังไหนฮะ
อันนี้ดึงนิดเดียวมันเสียผมรับผิดชอบเอง
รับผิดชอบอะไร
เดี๋ยวผมพาไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ฮึบ อืม
มันขมขมแต่ว่ามันหวานตอนนี้มันหวานไปลิ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่เวลาเรากินอันนี้เสร็จปุ๊บเราไปกินเนื้อไม่ว่าจะสุกหรือดิบมันจะมีความกลมกล่อมมันคือเอาดีวัวมาปรุงต้มมาใส่เครื่องสูตรของเราเวลาเราจะต้มเราจะยำเราจะก้อยจะลาบเราต้องใส่ตัวนี้
ที่นี่คนต้องกินแล้วต้องสั่งมากินเพื่อจะเปิดลิ้น
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่กินกันหรอกเพราะว่ามันกินเข้าไปเนี่ยมันจะไปทำลายลำไส้แล้วก็มันจะมี อันนี้อยากให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แต่กินมันมาเมื่อกี้นี่ไม่เป็นไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ย มึงนี่
ตกลงเลยเป็นอะไรไม่เป็นโจ้แล้วเป็นอะไรเนี่ย
เป็นยายโจ้จ้ะ
นี่สักอะไรเนี่ย
ลายพังค่ะลูก
พังล็อก
พังพลาด
นี่ฮะใครมาต้องสั่งครับอันนี้ฮะ
ซอยจุ
เวลามีงานบุญงานเทศกาลต่างๆเนี่ยมันจะมีการล้มวัวชาวบ้านก็จะมาช่วยกันคนที่มาชำแหละเขาก็อยากกินเขาก็เอาน้ำพริกเอาอะไรมากินกันคาโคงนั่นแหละ ไม่ไง
อร่อยมันหอมแล้วมันก็ไม่คาวแล้วเนื้อที่นี่สดมากเลยหวานมากเลย
อันนี้นะพี่หากินยากมากหนึ่งปีถึงจะได้กินครั้งหนึ่ง
อันนี้คืออะไรก่อน
ชิมก่อน
อันท้าวัวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แล้วมันคืออะไรโจ
คนละอย่างเลย
มึงบอกกูสักทีมึงอย่ามาทำตาสงแบบมึนใจกูเนี้ยมึงบอกกูสักที
มันไม่ใช่ก็แล้วกันค่ะ
อะไรก็กินแล้วกินก่อนตาย
เออสุดยอดนั่น
มันเป็นเครื่องในวัวชนิดนึงไงรสชาติเหมือนไข่ต้มแข็งๆอ๋อรกวัวที่เขาพูดว่าน้องวัวอุ้ยอันนี้ไข่มันอ้วนๆเลยนะไข่ตุยๆอ้วนๆมาเลยนี่
มันคือรกวัว หรือน้องวัว ครับ แกงผักหวานไข่มดแดง
อยากให้เห็นว่ามันตุยมากคือความเต่งของของไข่มดแดง
อ่า อ่า
หอมชะอม
ครับ
รสชาติจะอ่อนๆความที่มันเป็นไข่มดแดงอะรสชาติมันจะอ่อนอยู่แล้วถ้าเราแกงเผ็ดเกินไปมันจะฆ่ามันมันจะไม่อร่อยอันนี้มาแนะนำให้กินทุกโต๊ะเพราะว่ารสชาติมัน
อ่า
original มากรสชาติบ้านๆมากโอ้อันนี้แหละที่กูจะไม่กิน
ทุกอย่างไม่หมด อันนี้ก็ทุกโต๊ะก็ต้องสั่ง
อึ่งอ่ะ
อันนี้ผมบอกได้เลยนะมันยิ่งกว่าไข่ปลาคาเวียร์อีกนะมันไปจำศีลอยู่เป็นปีแล้วมันก็ค่อยออกมาช่วงฤดูฝนนะครับ
ไหนอ่ะแล้วกินยังไง มันเหมือนไข่ปลา เวลามันแตะถูกลิ้นแล้วมันจะเป็นเม็ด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 แต่มันจะแข็งแล้วก็มันและมันมีกลิ่นหอมประหลาด
อืม อืม
ที่ไข่ปลาจะไม่มีวันหอมมีไข่ปลาจะคาวบ้างอะไรบ้าง
ใช่
อร่อย
อืม
แล้วน้ำแกงที่เนี่ยทำอร่อย เอามาจากไหนหมด วัตถุดิบพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมัน
เรานำเข้าจากอีสานทั้งหมดเลย
นำเข้า ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนก่อน
ติดกับดรีมเวิลด์เลยนะครับพิมพ์ใน Google ได้ว่าครัวสะแตกแดกตับเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะครับจะมีวงดนตรีเล่นตรงนี้
ทุกวัน
วงลางเล่นน้องๆนางรำเล่นด้วยนะโปงลางด้วยใช่ครับ
เล่นทุกวันป่ะ แล้วทุกวันนี้ยังรับงานโชว์อยู่ป่ะฮะอีท
รับงานนี่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ย เราเราไปทุกวันทุกวัน เจ็ดแปด ปีเนี่ยมันไม่ได้หยุดพักเลยแต่พอมาวันเนี้ยเราอยากร้องเพลงก็มาร้องที่ร้านอาหารมาเล่นดนตรีมาเล่นที่ร้านอาหารแล้วก็คุยกับแฟนคลับได้ทุกวันมาสนุกก็เลยกลับมารับงานแล้วหลังจากนี้มาแล้วคุณลาล่าลูกก็เริ่มมารับงานพร้อมกัน
ตอนที่รุ่งเรืองมากๆเจ็ดปีมันต้องมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแบบเยอะแยะมากมายเลย
อันของผมนี่กำลังเล่นๆอยู่ที่อำเภอนาดูนพระธาตุนาดูนเล่นๆอยู่เสียงระเบิดตุ้ม ตรงหน้าเลยมีคนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นบาดเจ็บด้วยอันนี้ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่มันมันน่ากลัวอีกอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็น่ากลัวแล้วก็น่าน่าดูด้วยก็คือมีผู้หญิงสาวๆนี่แหละเมาเมาผมกำลังร้องร้องอยู่ก็เปิดผ้าถุงเฮ้ยอย่างนี้ใส่หน้า
ใส่กางเกงในไหม
ไม่ใส่ และอีกอันหนึ่งก็ผมละล่าลูกเล่นๆอยู่เปี้ยงงูขึ้นมาโอ้โหแตกฮือเลยงูมันก็วิ่งทั่วเวทีผมกำลังเล่นๆอยู่เนี่ยผมก็ใส่กระโปรงเขาก็จับเป้าหำปึ๊บแล้วก็ดึงเกงผมลงบางครั้งเนี่ยเล่นๆอยู่คนโรงงานนะเป็นงานโรงงานเนาะนั่งนั่งกินอย่างเงี้ยคนเมาหน้าเวทีก็จะชอบเอามือมาส่องมาชี้นางรำผมก็จะกระโปรงสั้นๆมันพูดคำไม่สุภาพอืมดำนั่นอืมดำนะ อะไรนี่ผมก็ทนไม่ไหวแล้วผมก็เตะขวดน้ำเปี้ยงใส่มันเลยไปโดนหัวท่านประธานที่นั่งอยู่หัวโต๊ะเจ้าของโรงงานน่ะ เล่นจนเสร็จเจ้าของงานนั่นแหละมาข้างหลังมาขอโทษโอ้ผมรู้สึกผิดมากขอโทษแทนลูกน้องแกน่ารักมาก
โห
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ควรทำอย่างนั้นหรอกศิลปินแต่บางหลังๆมาเราก็เริ่มแก้ปัญหาด้วยกันถ้ามีคนมาทำอย่างนี้ผมก็จะเชิญขึ้นมาบนเวทีมามาถามชื่อมาหยอกเล่นกับเขาให้เขารู้สึกว่าคลายๆมันจะได้ไม่หน้าเวทีมันจะได้ไม่เสียหายอารมณ์
อันนี้นี่สุดยอดเลยทำให้เรื่องเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็กนี่คือการรับมือแบบมืออาชีพ
ครับ
เคยได้ทิปมากที่สุดในชีวิต
น่าจะเกือบล้านเลยนะพี่ชั่วโมงครึ่งแล้วล้านลูกยังไม่มาไอ้นี่ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
หมายว่าเรื่องผิวต้องไตรลาจีน่าค่ะ ชูชาบู เวลาเขาจ้างไปเนี่ยความเป็นโปงลางเนี่ยมันต้องสะเทินน้ำสะเทินบกที่แปลกๆของคุณคือ
เวลาเราไปต่างประเทศผมจะเป็นคนที่ดูแลทุกคนในวงแบบให้เท่าเทียมกันมันจะมีงานหนึ่งที่เราเล่นเสร็จเจ้าภาพสองที่เดี๋ยวเขาจะแย่งตัวกันไปเพื่อจะไปร้านอาหารเขาผมก็เลยบอกว่ามันไปไม่ได้พี่มันแบ่งกันไม่ได้เพราะว่าพวกเราต้องไปด้วยไหนด้วยกันมันตามมาต่างประเทศด้วยก็เลยส่งร้านร้านลูกไปอีกร้านหนึ่งดีกว่าว่าเป็นเจ้าภาพคนต่อไปที่จะดูแลเราผมก็อยู่ร้านนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งผมบอกทุกคนว่าต้องพร้อมกันแล้วก็กลับไปอยู่ที่โรงแรมนะครับหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่งไอ้ลาล่าลูกยังไม่มาสองชั่วโมงก็ไม่มาผมเริ่มกระวนกระวายแล้วอ้าวผู้จัดการก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่ามันไปไหนอ่ะ
อืม
มันยังไม่กลับมาเลยพี่มันติดต่อกันก็ไม่ได้สามชั่วโมงกลับมามีคนหิ้วปีกกันมามัน
อืม
มันเมามันเมาวาย หิ้วมาเอออ้วกเออเออไอ้นี่ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้จะแสดงอยู่แล้วถ้ามึงเป็นอะไรมาจะทำยังไงมันเถียงผมอ่ะมันไม่ใช่เถียงอ่ะ เพราะพี่ให้หนูไปกินไม่ใช่เหรอ เอ้ามันก็เมาผมผมก็โมโห ขึ้นหุงขึ้นกูชี้มึงจะกลับมึงจะออกไหมออกก็ออกมันเถียงอย่างนี้เลยนะ
พอมาถึงจุดที่มันผ่านทุกๆอย่างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาเนี่ยเราเคยมานั่งคุยกันไหม
ครับ มาคุยกันนี้แหละมานั่งกินกันมันก็มาหา
เออ มันร้องไห้ไหม
ผมก็ร้องไห้
เพราะมันชอบร้องไห้สองคนนี้มันแบบบ่อน้ำตามันตื้นมาก
เออ ร้องไห้ ก็เล่าให้ฟังก็ลกก็ไปพี่ก็ขอโทษถ้าผ่านมาพี่อะไรผิดพลาดไปพี่อาจจะเป็นคนที่ระเบียบเยอะไปควบคุมหนักไปก็ขอโทษขออภัยเขา
เพราะมันมันอีกเรื่องหนึ่งเคยได้ทิปมากที่สุดในชีวิตของสำหรับโปงลางได้เท่าไหร่
ไปเล่นตอนนั้นใหม่ๆไปเล่นที่อเมริกาคือคนไทยที่มาจากรัฐโน้นรัฐนี้มาเต็มเลยมารอดูก็ลงไปเอาไปเอาใส่กระจาดใส่ถุงไปใส่ไปใส่มารวมกันหลังเวทีเนี่ยเลย
แล้วนับเป็นเงินไทยเท่าไหร่
น่าจะเกือบล้านเลยนะเกือบล้านเลยนะพี่เพราะว่ามันมันเป็นถุงปุ๋ยแบบต่างคนได้คนนี้ได้ก็มารวมคนนี้ได้ผมจะมีกฎว่าทุกคนต้องแบ่งเท่ากันหมดตอนนั้นไปออกตีสิบอยู่กับที่ไปบอกอะตอนนั้นอะ
เหรอ อ๋อ
ใหม่ๆเลยสมัยนู้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าโปงลางอ่ะจะมีอัลบั้มมีอะไรทำอะไรใหม่ๆออกมาอีกไหม
หลังจากที่ห่างหายไปก็มีโอกาสได้ไปร่วมโปรเจกต์กับข้าวสารซาวทำโปรเจกต์ใหม่สามเพลงเพลงแรกก็ทำไปกับน้องลำไยแล้ว
อ่า อืม
แล้วก็ล่าสุดนี่ก็เพลงเมาหัวสักเป็นยังไงเมาเมาหัวสักเป็นยังไง
หัวทิ่มนั่นเอง
กี่วิวกี่วิวแล้วเนี่ย
เกือบจะสองแล้วตอนนี้
สองอะไร
สองคน
เนี่ยอย่าตลกสิ
ล้านกว่าเลยจ้ะ
สองล้านจะ
อ๋อล้าน
ล้านห้าล้านหกแล้วนะอาทิตย์กว่าๆก็ฝากด้วยนะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงเมาหัวสักเมาจนภาพตัดบ่หัวสัตว์ไปจากขวดขอร้องเด้อคุณตำรวจจะเฝ้าโบกจะเฝ้าเป่าค่าปรับกะบ่มีเบิดไปนำค่าเราเว้ามามันแหงเศร้าให้เข้าใจผมแน่เมาจนหัวสักเบิดไปจักกักกะบ่ฮู้เหลือใจนำหมู่มาป่าถิ่มบ่เมื่อทรงยืนแทบกะสิบ่ไหวขับมอไซค์กะย่านหลงเมื่อทรงละผมแน่เด้อครับบ่อยากถึกจับจนเมาแล้วครับสั่นแล
ล้านห้าล้านหกแล้ว เออครับ ครับเมาแล้วครับสั่นแล้้ว
ว
เขาอยากจะมาติดต่องานเขาติดต่อที่ผู้จัดการหรืออะไรยังไง
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า สี่ หนึ่ง หก สี่ นะครับรับงานร้องเพลงด้วยนะครับตอนนี้ครับรับคอนเสิร์ตแล้วครับ
ก็อยากให้ฝากร้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อร้านว่า
ครับ ครัวสะแตกแดกตับนะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสี่ทุ่มนะครับติดกับดีเมอร์เลยหรือพิมพ์คำว่าครัวสะแตกแดกตับใน
จ้ะ
Google ก็ได้นะครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอี๊ด โปงลางและโจ้โปงลางด้วยขอบคุณค่
คร
ขอบคุณคร
พักความสนุกกับอี๊ด โปงลางแล้วไปหาของหวานมาล้างปากกันสักนิดนึงไป เมื่อกี้ที่โดนแกล้งจนเหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งร้อนทั้งเมือกก็เลยต้องเปลี่ยนชุดเพราะว่านัดผู้ชายแอะผู้ชายเขานัดเราอย่าบอกว่าเรานัดผู้ชายผู้ชายเขานัดเราอยู่ข้างในเป็นผู้ชายที่คิวแน่นงานแน่นมากวันนี้เขาเคลียร์คิวมาให้แม่แอบแต่ตอนนี้แม่ยืนอยู่ที่ร้าน Moose Coffee นะคะอยู่ที่หมู่บ้านสหกรณ์เสรีไทยห้าสิบเจ็ดนะคะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ พี่หมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ้าว นี่สั่งไว้ให้แล้วอเมริกาโน่
โอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่
หล่อด้วยใจดีด้วยหน้าเด็กด้วย
จ้า
เรื่องคือเอ้
<laughs>
ยเรื่องคือวันนี้พี่มีเวลามาหาหนูได้ไงหนูว่าวันวันหนึ่งคิวพี่แน่นมากเลยอย่างวันนี้จัดเป็นวันที่แน่นที่สุดพี่ไปไหนมาบ้างวันวัน
ก็ไปทำงานมาตอนช่วงเช้าช่วงบ่ายนั่นเนี่ยคือช่วงช่วงว่างที่ควรจะมาเจอกับคิม
อ่า
หัวใจมันเรียกหา
ไม่ได้ว่าแบบชื่นใจนะหวานตัดขา แต่หนูเจอพี่มาหนูว่าหน้าพี่เด็กลงเรื่อยๆหรือไม่ก็รู้สึกแบบทรงสตาฟนี่หนูจะไม่เรียกพี่ว่าพี่แล้วนะหนูเรียกน้องหมู
จ้า
เออ
จ้า
เราทำงานมาเป็นสิบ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 ปีเนี่ยหน้าเราต้องโชกโชนไปโดนอะไรมา
คิมร้องเพลงมากี่ปีล่ะ
สามสิบกว่าปี
อืมพี่หมูก็สี่สิบมีเลนกันหน่อยประมาณนี้แต่ว่าโดยตัวอายุแล้วอาหมูก็จริงๆแล้วก็เรียกแก่แล้วนะหกสิบเจ็ดปีพูดถึงผิวหน้าเนี่ยหรือสุขภาพเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าหันมาใส่ใจดูแลตัวเองได้อย่างทันเวลาเวลาช่วงปล่อยปละละเลยเขาเคยยับเยินยับเยินยังไงเนี่ยให้คุณผู้ชมเห็นพร้อมๆกันกับหน้าจอนี้ดีกว่าหน้าก็โทรมนะครับแล้วก็หมองคล้ำพอหน้ามันโทรมเนี่ยผิวก็แห้งความหยาบกร้านของผิวก็จะมาด้วยแล้วก็อย่างริ้วรอยเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมริ้วรอยบริเวณหน้าผากนะครับหางตาก็มาเป็นเส้นเลยอย่างตีนกานี่เป็นริ้วๆเลยอย่างร่องแก้มนี่เรียกว่ามันก็คือเหมือนร่องน้ำหมาก
ค่ะ
<laughs> ตอนนั้นน่ะมันลากยาวจรดมาถึงคางแล้วคือริ้วรอยในเวลามาหน้ามันก็จะพังยับบุคลิกภาพแบบนี้เขาเรียกว่ามันหมดสง่าราศีก็เรียกว่าไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเจอแบบนี้นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในวัยสี่สิบ
ค่ะ
ห้าสิบ บวกบวกคำถามคือ
ค่ะ
แล้วเราจะปล่อยให้ผิวหน้าเราเนี่ยเป็นแบบนี้หรือนะครับฉะนั้นก็ต้องหาอะไรที่ดีที่สุดมาดูแลตัวเองกันดีกว่าไหมนะครับลูกสาวและภรรยาผมเนี่ยนะครับก็เป็นลูกค้าแล้วก็ใช้เซรั่มตัวนี้อยู่นี่คือเซรั่มเตราจีน่าลูกสาวบอกว่าพ่อต้องลองใช้แล้วนะครับลูกเชียร์เมียสั่งมานะครับช่วงแรกก็ลองเลยใช้ตัวนี้แล้วหน้ามันนุ่ม
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับมีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นด้วยเซรั่มตัวนี้ครับต้องบอกว่าใช้แล้วรู้สึกว่านี่คือจุดเด่นของเซรั่มไตรราจีน่าเลยก็ประทับใจครับใช้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยทีนี้มันตอบสนองต่อผิวหน้าพี่หมูเนี่ยชัดเจนมากๆเลยริ้วรอยที่เคยมีเหมือนอย่างในรูปเมื่อสักครู่เนี่ยหน้าผากเอยตีนกาใต้ตาที่มีปัญหานะครับมันค่อยๆแลดูบางค่อยๆแลดูจางลงแอบมีความสว่างขึ้นมาด้วยอายุหกสิบเจ็ดได้ผิวหน้าแบบนี้ด้วยไตรจีน่าก็ต้องบอกว่าพอใจมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับดูแลใส่ใจผิวหน้าตอนนี้ยังทันด้วยไตรจีน่าและวันนี้ตอนนี้ใครดูอยู่ในถือว่าโชคดีมากๆเลยครับเพราะคุณกำลังจะเจอกับเซอร์ไพรส์ใหญ่จากไตรจีน่าของเรานะครับสำคัญคือตอนนี้เตรียมโทรศัพท์ครับและเตรียมกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเอาไว้เลยครับเพราะโปรวันนี้เป็นโปรที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเราจะเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวเรื่องเงินยังไม่ต้องพูดถึงครับสำคัญคือเพียงแค่โทรมาจองในรายการนี้เท่านั้นนะครับพลาดวันนี้อาจไม่มีอีกแล้วนะครับโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรจีน่านะครับวันนี้คุณผู้ชมได้เซรั่มไตรจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่และยังได้พกพาอีกสองนะครับและยังได้เจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดนะครับเปิดตัวที่นี่ที่แรกและที่เดียวทั้งหมดห้าชิ้นจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ
เซอร์ไพรส์มากพี่ แต่ยังไม่สะใจพรีเซนเตอร์สองคนเจอกันหนูเอาโควต้าหนู ให้อีกหนึ่ง เอามานี่เลยเด็กๆนี่
เดี๋ยวยังไงยังไงยังไง
นี่สองพรีเซนเตอร์นี่ไงเซอร์ไพรส์แล้วต้องสะใจด้วยนี่ ขนาดพกพาไปอีกหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้ถือว่ากำไรไปเลยครับได้ครับคุณผู้ชมจัดให้โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือและแอตเลจีน่านะครับแต่ต้องโทรมาตอนนี้ในรายการนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมจะได้เซรั่มเตลจีน่าสองกระปุกใหญ่ได้พกพาสามได้เจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดทั้งหมดหกชิ้นซื้อหนึ่งแถมห้าปกติ เก้าพันแปดร้อย บาทคือราคาเต็มแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเซรั่มเซตนี้ใช้ได้นาน สามถึงสี่ เดือนนะครับเท่ากับว่าเช้าสิบห้าบาทง่ายๆเย็นอีกสิบห้าบาทคุ้มจริงๆครับคุณผู้ชมครับแค่เซรั่มล้วนๆนี่ปกติก็ถือว่าเป็นโปรชุดใหญ่แล้วเพราะว่าเป็นเซรั่มชุดใหญ่นะครับห้าชิ้นเลยนะครับขาประจำนี่จะรู้กันดีเลยว่าถ้าเจอโปรแบบนี้เขาต้องรีบจองแล้วแต่ว่าวันนี้ได้เจลอาบน้ำตัวใหม่ไปอีกหนึ่งขวดปกติเจลอาบน้ำนี่ก็ขวดละ
ค่ะ
หนึ่งพัน แล้ววันนี้เราแถมให้ฟรีไปเลยครับง่ายๆนะครับแค่ของแถมทั้งหมดนี่เกือบ เจ็ดพัน บาทแล้วนะครับโปรชุดใหญ่แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับย้ำนะครับรีบจองสิทธิ์ให้ทันครับย้ำว่าให้แค่รายการนี้เท่านั้นนะครับรีบโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือและแอตเลจีน่านะครับโทรมาตอนนี้ในรายการนี้เท่านั้นนะครับได้แบบนี้ครับเซรั่มเตลจีน่าสองกระปุกใหญ่ได้เซรั่มขนาดพกพาอีกสามเซรั่มล้วนๆเลยห้าครับและยังได้เจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดทั้งหมดหกชิ้นซื้อหนึ่งแถมห้าปกติ เก้าพันแปดร้อย จ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเอาละครับในรูปนี้ก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องในวงการนักแสดงทั้งหลายตัวพ่อตัวแม่นะครับทุกคนใช้เตลจีน่าล่าสุดคุณใหม่เจริญปุระ
คุณใหม่เจริญปุระเนี่ยเขาจะอยู่ในแบบที่ถ้าไม่ดีจริง เราไม่สามารถ เอาเขามาพูดแบบนี้ได้
ครับเป็นอีกคนหนึ่งที่กล้ามาการันตีถึงผลลัพธ์ว่าใช้จริงถึงกล้าพูดนะครับคุณผู้ชมครับไตรจีน่าถ้าไม่ดีจริงนะครับคิดง่ายๆนะครับขายดีต่อเนื่องมา
ใช่
สิบห้า ปี แล้วถ้าไม่ดีจริงก็อยู่ไม่ได้แล้วครับผมเนี่ยไปเจอเพื่อนๆในวงการเจอแฟนคลับเจอแฟนละครมีคนถามครับใช้ไตรจีน่า จริงไหมตอบตรงนี้นะครับใช้ทุกวันจริงๆครับใช้มาสี่ปีแล้วและหลายคนผมแนะนำให้ใช้ตามก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีวันนี้เลยอยากให้คุณผู้ชมลองเปิดใจใช้ดูด้วยการโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือและแอดไตรจีน่านะครับโทรมาตอนนี้ในรายการนี้เท่านั้นนะครับได้เซรั่มไตรจีน่าสองกระปุกใหญ่ได้เซรั่มพกพาอีกสามเซรั่มห้าเลยนะครับและยังได้เจลอาบน้ำตัวใหม่ล่าสุดทั้งหมดหกชิ้นซื้อหนึ่งแถมห้าราคาเต็ม เก้าพันแปดร้อย บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับโปรนี้ส่งฟรีรูดบัตรได้สำคัญคือโทรไปจองไว้ก่อนครับพร้อมตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นของถุงมือค่อยจ่ายยังได้เลยครับสำคัญคือรีบกดตอนนี้เลยครับเอาสิทธิ์ไว้ก่อนโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
รีบเลยนะคะเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะคะซื้อหนึ่งแถมห้าอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ไลน์ แอด ไตรลาจีน่านะคะพวกเราทุกคนใช้จริงถ้าคุณไม่เชื่อว่ามันดีจริงลองใช้ดูนะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่หมูมากขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คำถามท้ายรายการนะคะถามว่าอาหารที่แม่ชิมวันนี้นะคะมีอะไรบ้างตอบมาอย่างน้อยสามอย่างของรางวัลของเราคือกระทะโคเรียคิงรุ่น Diamond X Series รุ่นใหม่ล่าสุดจากโคเรียคิงวันหยุดหน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครติดตามได้ที่รายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม Holiday เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือชมย้อนหลังได้ที่ My Channel Official ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทำเป็นผลิตภัณฑ์คนดื่มตื่นมาไม่แห้งอะไรเงี้ยครับเห็นเสียงตอบรับกระแสมาดีผม
มีใครตายหรือยัง
กินแล้วต้องไม่ถ่ายละครถ่ายรายการตอนเช้าก็กินไปสองเม็ดตื่นมาก็ไม่แห้งดูเจโจ้ดิกินไหมเจสมินอ่ะ
กินทุกวัน
สั่งไหมเนี่ย
ยังเลย
ผมกินทุกวัน
ไม่กินยี่ห้ออื่นไงถ้ากินยี่ห้อนี้ถ้ากินยี่ห้อนี้ไม่แห้งหรอก
Amarin Tiwi.